วันนี้นะคะมนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาชมต้นบัวบกโขด บัวบกโขดกระถางนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามช่องมนาอยู่ น่าจะพอจำได้นะว่าต้นบัวบกโขดอะค่ะเป็นต้นไม้ชนิดแรกๆเลยที่มนาเริ่มปลูกตั้งแต่เปิดช่องนี้มานะ แล้วก็ต้นบัวบกโขดต้นนี้นะคะเขามีโขดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยเนี่ย อันนี้เป็นชามแบบ ชามใบใหญ่เลยนะคะ ที่มนาเอามาใส่เขาไว้นะ บัวบกโขดนะคะเขาเป็นไม้ที่เติบโตมาจากในป่านะคะ ถือเป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งเลยนะ สะสมอาหารอยู่ที่หัว เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นหัวเขาไหมคะ หัวเขาจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนก้อนดินเลยนะ เขาจะฝังตัวอยู่ในดินนะคะ เวลาอยู่ในป่าเนี่ยเขาจะฝังตัวอยู่ในดิน แล้วก็เราเนี่ยเอาเขามาปลูกโดยที่เราจะเว้นระยะของความห่างของหัวเขากับ ตัวรากอะค่ะ ก็คือเราจะฝังเขาไว้ครึ่งนึง แล้วก็โผล่ขึ้นมาครึ่งนึงเพื่อที่ให้เขาเติบโตแบบว่าเลี้ยงเป็นไม้ประดับที่สวยงามนะคะ บัวบกโขดนะคะ เป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำเลยนะ ก็คือเวลาถ้าเขาโดนน้ำมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้หัวเขาอะค่ะ เกิดอาการเน่าแล้วก็แฉะได้ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหัวบัวบกโขดที่เป็นหัวเล็กๆนะคะ เขาจะมีตั้งแต่หัวเล็กเท่าหัวแม่มือนะ จนไปกระทั่งถึงหัวใหญ่ถึงขนาดแบบลูกแตงโมใบย่อมๆเลยนะ ซึ่งหัวนี้นะคะ เป็นหัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะเนี่ย เพื่อนๆสังเกตจากมือมะนาวนะคะ คือแบบว่าเขาใหญ่ใหญ่เลยแหละ ใหญ่มากๆเลยอะค่ะ คือถ้ายิ่งหัวใหญ่เนี่ยนี่ก็คือจะบ่งบอกถึงความแบบว่า แก่อะค่ะ คือถ้าหัวใหญ่ก็คือหมายถึงว่าอายุเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หัวนี้มะนาวได้มาตอนนั้นราคาก็ ไม่แพงนะคะ ตอนที่เริ่มรับน้องมาเลี้ยงนะ วิธีการเลี้ยงนะคะ เวลาอยู่แดดอะค่ะ เขาจะชอบอยู่แดดรำไร มันอาจจะให้เขาโดนแดดช่วงเช้าประมาณแบบนี้เลย แล้วก็ต้นนี้นะคะ แตก ใบแบบเยอะมากอะค่ะ ทุกตาปุ่มเนี่ยเขาจะมี ใบเกิดขึ้นมาหลายๆแบบหลายๆกิ่งมากๆเลยอะค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวนั้นนะคะ เขามีความสมบูรณ์มากแค่ไหนนะ เขาจะไม่ค่อยชอบดินที่มีความชื้นแฉะนะคะ เขาจะชอบดินที่มีความโปร่งนะคะ ร่วนซุยนะ ก็เป็นดินที่ใช้ปลูกแคคตัสได้นะคะสำหรับต้นบัวบกโขดนะ ตามความเชื่อนะคะ บัวบกโขดถือเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยนะคะ มีความเชื่อว่าคือถ้ายิ่งโขดใหญ่นะคะ จะเสริมความคงกระพันนะคะ ส่วนใบนะคะเขาจะมีจุดศูนย์รวมตรงกลางนะคะ เหมือนเหรียญเงินของประเทศจีน มีความเชื่อนะคะ คือปลูกแล้วนะคะ ก็จะมีความเฮงนะคะ มีความมั่งคั่ง เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะนี่ที่มะนาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ลองหามาปลูกนะ เพราะว่าเขามีความเป็นไม้โขดที่แบบว่าเลี้ยงง่าย แล้วก็มีความเติบโตที่แบบแปลกแล้วก็แตกต่างนะคะ แต่ว่าสำหรับกระถางนี้เนี่ยแบบใบเขาจะแบบว่าเวอร์วังอลังการมาก เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็มีความแปลกตาสะดุดตาในส่วนของลักษณะของหัว แล้วก็ในลักษณะของลำต้นเขานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมานาขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า